สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานครับ มาชมคันนี้นะครับ จะคุ้มหรือไม่คุ้มลองพิจารณาดูได้นะครับ HONDA Accord นะครับ ปี 1997 สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ ช่วงล่างเช็คให้หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนยางมาเรียบร้อยนะครับ สภาพสีสาดมาใหม่สวยๆครับ หาไว้ใช้งาน 69,700 บาทนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านได้เลยครับ เจรจาต่อรองกันเลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับน้องคนนี้ได้เลยนะครับ ดูแลไว้ให้สมบูรณ์พร้อมขับขายนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ช่วงล่างแน่นเกียร์สมบูรณ์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ในราคาย่อมเยากับรถคันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับสำหรับ Accord นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ สีตีรวมว่าสวยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบเน้นโทรเจรจานะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ รถสวยนะครับ ดูแลมาอย่างดีสมบูรณ์ครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตูครบๆนะครับ ภายในก็ทำมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ หุ้มมาสวยๆนะครับ โทนดำเลยครับ เรียกว่าราคาแบบนี้สุดคุ้มนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ Accord เป็นรถที่กว้างนะครับ แล้วก็ทรงหรูตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ใครที่ชอบใช้งานอึดทนนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาของ Accord นะครับ ลองชมดูครับภายในกว้างๆเลยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบโทรเจรจานะครับ เราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ เบาะก็กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าสวยถูกใจทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้คือไปทดลองขับนะครับ ลองชมลองเช็คดูก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะกุญแจรีโมทนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าครบ 4 บานนะครับ โอ้สุดหรูเลยครับ ราคาแบบนี้กว้างแบบนี้ หาไว้ใช้งานเน้นเลยครับว่าให้รีบโทรเจรจานะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ปี 1997 นะครับ HONDA Accord นะครับสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ
สำหรับเซฟิโลก็จะ ได้ทรงนะครับได้สภาพได้ปีนะครับสำหรับตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบสนใจในราคา
มีจอ มีกล้องหน้ากล้องหลัง มีรีโมทนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ
63,000 บาท ท่านได้รถคุณภาพระดับ VIP นะครับ
โอ้คุ้มมากๆ หรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณานะครับสำหรับผมชี้เป้าไว้ก่อนครับ
ตอนนี้เปิดไว้ 63,000บาทเองนะครับ รีบตัดสินใจนะครับมีมาคันเดียวสภาพภายในดูใหม่มากๆสังเกตที่พรมครับใหม่เอี่ยมเลย
ใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลๆก็เน้นโทรเจรจาสามารถจะส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ
ลองชมลองเช็คนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ
ผมรับประกันว่ารถไม่หายไประหว่างทางครับของจริงครับส่งจริง
สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ
ถึงบ้านแน่นอนนะครับตรวจสอบเช็คสภาพหน้าบ้านได้เลยครับ
ในราคาแบบนี้สำหรับคนที่ชอบนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอน
หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับสวยๆเนียนๆแบบนี้
สวยสมบูรณ์มากๆนะครับภายใน
ใครที่เน้นหาใช้งานนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ
เป็นเบาะหนังเดิมเนียนๆแบบนี้ ภาษีขาด 6 มีนาเลยครับ
ชอบใช่โทร
สวยสมบูรณ์ไปดูรถทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายนอนนะครับจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้ครับจะได้มั่นใจและอุ่นใจสบายใจ
ถ้าชอบ แล้วก็อยู่ใกล้ก็ไปทดลองขับครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้อะไหล่เยอะนะครับเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ใน Accord Club นะครับในแฟนเพจแฟนคลับ
นำรถไปใช้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับเดิมๆนะครับหน้าเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมหลังเดิมหมดครับไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ
หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ Accord ปี 1997 นะครับท้าย 2 ก้อนนะครับโฉมนี้ ลองชมลองเช็คพิจารณานะครับ
หาไว้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ราคาประมาณนี้เดินทางก็ได้ทั้งบ้านนะครับ
แนะนำให้ศึกษาอู่
ไปกันได้แบบสบายไม่เคยติดแก๊สนะครับ
เฉพาะนะครับก็จะทำให้ท่านใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับเซฟิ
เครื่องเดิม จากโรงงานมาเลยสวยสมบูรณ์นะครับ วิ่งมาโดยประมาณ 240,000 250,000 นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เน้นโทรเลยครับ สวยสมบูรณ์ เอกสารพร้อมโอนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ